สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Life City นะครับผมนะก็ผมรู้สึกว่าไม่ได้เข้ามาเล่นมานานแล้วนะผมเคยลงเกมนี้ไป สองสาม คลิปแล้วอะแต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีคนว่างงานหรือเปล่านะหรือว่ามีก็ไม่รู้นะใครรู้ก็บอกผมหน่อยอันนี้คือว่างงานกินเงินเดือนประกันสังคมอย่างเดียวเลยแล้วสิ่งที่ผมคาดว่ามันน่าจะมาใหม่ก็คนทำความสะอาดหรือร้านทำผมนี่แหละจริงๆผมเคยเล่นอยู่นะโอเคไปแล้วผมเลือกร้านทำผมก็แล้วกันไปวันนี้ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับเออตอน
ตัดผมอยู่ครับ
เอาตัดผมแล้วเหรอโอ้มาเร็วนะเนี่ย <laughs> งานของคุณคือ
เอ้ามีคนบอกเรียกอาชีพตัดผมไม่ใช่เหรอ
เอองานของคุณคือจัดแต่งทรงผมลูกค้าโอเคมันให้เราตัดแต่งทรงผมลูกค้าส่วนนี้ให้คุณสามารถอัปเกรดสไตล์เครื่องมือของคุณมีความสุขโอเคจัดไป
ตัดรอนี่ไง อันนั้นนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย รถยนต์กล้ามเนื้ออะไรคือว่าอะไรคือรถยนต์กล้ามเนื้อบ้าบอ
มาครับ เล่นเวอร์ชันภาษาไทยก็จะแปลมั่วๆแบบนั้นนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราตัดแต่งทรงผมนะอันนี้ดูอันนี้ช่างต้น <laughs> ติดแอร์หรือเปล่าติดแอร์หรือเปล่าช่างต้น
บาร์เบอร์ครับพี่อุ้มเจดี้ ต้นติดแอร์ ไม่ใช่คนละช่าง
<laughs> อันนี้คนละต้นนะ
แล้วอีกคนหนึ่งต้นไหนครับ
อีกคนหนึ่งคืออุ้ยอุ้ยทรงผมทรงผมอีกคนหนึ่งคือพี่ต้นไงโอ้ทรงผม
เหลือ
ทรงผมอย่างกับชาวล็อก นะเดี๋ยวถ้าคนนี้
ให้มีลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้า วี ไอ พี ก็มี
คนนี้เออเอาทรงนี้ไปเลยสวยจัดเออ
Thank you เขาทำไมเขาประเมินให้แค่ดาวเดียวเฮ้ย
ก็เราทำทรงผมให้เขาไม่สวยไงแปรงเอ้ยมีแปรงด้วยว่ะต้น
มีแปลงอ๋อรู้แล้วเราต้องใส่พวกแมสพวกอะไรด้วยไปต้องใส่หน้าตาเหมือนที่ลูกค้าบอกดิ
อ๋อเหรอ
เขาก็จะประเมินให้เราเออเห็นไหมนี่ได้เจ็ดสิบสี่บาทเออไปซื้อกรรไกรใหม่ก่อน
ไหนวะ
กรรไกรใหม่ยังไม่ได้ปะ
ดูยังไงวะความหิวเห็นแต่ความหิวความนอน
เอ้า ก็ดูนั่นไงตรงกรอบมันก็บอกอยู่ไงว่าให้ใส่ตรงนั้นตรงนี้ไม่เห็นเหรอครับ
ตรงกรอบไม่มีนะเดี๋ยวเราดู ดูพี่ต้นตัดผมนะวันนี้จะทรงอะไรดีเออ
ไม่ตัดเถอะตัดให้ลูกค้าอย่างเดียวนี่ไงคนนี้เขาจะกลายตรงนี้แล้วก็เขาจะดูดน้ำปั่นดูดน้ำปั่นเอาอันนี้ใส่เห็นไหมนะก็ใส่ให้เขาก็ได้สองดาว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินกิน กินกินเนี่ย ไหนวะ ไม่เห็นเขาบอกเลย
อ๋อมึงเล่นไม่ใช่ภาษาไทยอ่านออกอยู่ไม่ใช่เหรอมันก็อยู่นั่นแหละ
เนี่ยจัดไป อันนี้อันนี้คืออะไรแท้ง คือบอก
เนี่ยสามดาวเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าเลยเหรอ
เอาก็ใส่ให้เขาครบดีดูหน้าเขาดีเขาต้องการอะไรเออพี่อุ้มเออ
ดูหน้าเขาแว่นเหรอ
หน้าเขาในหน้าเขามันมีอะไรมึงก็หาใส่อยากใส่แว่นอยากใส่เครื่องแต่งกายที่อยู่บนหน้าอยากเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับพี่อุ้มครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อมันเป็นขึ้นเป็นรูปนี่หว่าต้นมันขึ้นเป็นรูปนี่หว่า
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละมึงก็หาใส่เอา
เออเนี่ย
คนนี้ต้องการหน้าเขียวเออเอาไปเก้าสิบเก้าบาท
หมวกหมวกเออเนี่ย
ทำไมมันหิวยังว่ามันกินอะไรอยู่ไหนวะ
อ๋อทุกคนผมเข้าใจแล้วนะผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวมันไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ขอบตาต้องสีแดงครับเอาไงดีวะเนี่ย
ไปหาอะไรกินอยู่ไหนวะ
เอาไงดีวะเนี่ยตาเขียว
ไม่มีโจรปล้นด้วย
เออเนี่ยน่าจะแบบนี้แหละหน้าเขียวมาเลยตกลงโอ้ได้เก้าสิบเก้าแล้วจัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวตัดอันนี้ก่อนนะ
แล้วมันหาอะไรกินอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัดอันนี้ก่อนนะแป๊บนึง
คอฟฟี่ กาแฟ
เออเออ
เอากินกาแฟก็ไม่หายหิวเหรอไปกินอะไรดีวะ
ไม่หายไม่หายอ่าใส่อันเนี้ยใส่หูฟังแล้วก็เออเนี่ย
มาพี่อุ้ม
แท้งได้ได้กี่บาทวะ
ให้กูอยากรู้ว่ามันไปกินอะไรยังไงว่ามันหิวแล้วเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อ มันมีมันมีเดินดูรอบอัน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 ที่เราอ่าอะไรวะร้านร้านอาหารอ่ะ
กินกาแฟมันไม่หายหิวเว้ยแจ้
ไม่ร้านอาหารอ่ะ
อาหารไหน
อ่า
ไม่เจอ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใบหน้า
ตัดผมไปเลยตัดผมไปเลยตัดผมไปเลย
ขอถามหน่อยพี่ต้นเอาเอาอันนี้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำปั่นอ่ะ
เอาอะไรวะ
น้ำปั่นอ๋ออ๋อเจอละเจอละ
เอายังไงน้ำปั่นผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่คือตัดผมต้องเอาน้ำปั่นให้ด้วยเหรอ <laughs> ฮะ
อ๋อมันเป็นเครื่องแต่งกายไงเป็นเครื่องแต่งกายตามตามเขาบอก
เหรอ เออเว้ยแต่แต่แต่ช่างช่างมานี่ตำรวจโอเคตำรวจนะ
ออกบ้านไฟไหม้กูเรียกดับเพลิงดีปะเนี่ย
เอ้ยเรียกสิเรียกเลย
จะไปเรียกอะไรมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
เอ้ยโดน
ถ้าเราเรียกได้ก็ดี
ตำรวจยิงผมทำไมวะ บ้าบอมากเลย
กลับมาตัดผมดีกว่า
เออ
สรุปความหิวก็
เครื่องเป่าผมเราจะเอามาทำไมวะเครื่องเป่าผมเออพี่ต้นไปไปตรงไหนมาเมื่อกี้
ขี่รถเล่น
ไปเดี๋ยวเราเราไปหาอะไรกินดีกว่าปะ
กลับบ้าน มันไปหาอยู่ไหนไม่รู้ตัวนี้ว้าวกลับบ้านละ
มันจะมีตรง สถานีดับเพลิงโรงพยาบาล
อยู่บ้านเรามีอะไรกินป่าวะไม่ต้องกลับมานอนบ้านนะไปต้องพักผ่อนด้วยขีดพักผ่อนเรามันจะนี่
ที่ ที่จริงโรงโรงพยาบาล โรงพยาบาลมันมีของกินนะต้น
เหรอกลับมานอนก่อนกลับมานอนบ้านด้วยก็ได้ให้ขีดสลิปจะหมดแล้วเมื่อกี้
เออ เอาเหรอแล้วเราไปไงวะเนี่ย
รูปบ้านในในขวามือบน
เสื้อผ้า อ๋อโอ้เราแต่งเสื้อผ้าได้ด้วยนี่หว่าเฮ้ยต้นเราแต่งได้ด้วยวะ
แต่งได้ไงยูแต่งได้ไงอันนี้ผมกลับมาใส่ชุดเดิมครับตอนแรกผมเป็นอาชีพหมอเพราะว่าเคยเล่นแบบนี้ไปเมื่อสามปีที่แล้ว
เอาเหรอ แล้วนี่อะไรวะทั้งหมดลองคือรูปบ้านอยู่ไหนวะย้อนกลับ
พี่หิวมันไปกินอะไรตรงไหนเออตู้เย็นเอ้ยตู้เย็นตู้เย็นมีไก่กลับมากินน่องไก่ดิ
ไหนบอกไม่มีไง <laughs> แล้วเพิ่งหาเจอแล้ว
เอามันอยู่บ้านไงโอ้โหต้องกินไปกี่น่องวะเนี่ย
บ้านกลับบ้าน
มีแต่น่องไก่อยู่บ้านไม่มีอาหารอย่างอื่นเลยประเด็นคือเปิดตู้เย็นแล้วก็เสียตังค์สิบบาทด้วยนะ
ไม่คนคนต่างประเทศเขาไม่กินข้าวหรือเปล่า
ไม่ก็รู้อยู่ว่าไม่กินข้าวแต่หมายถึงมันเสียตังค์ด้วยขนาดกินบ้านตัวเองเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสิแล้วเราหยิบตรงไหนมาล่ะพี่ต้น
เออเราเสีย ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะครับ
เนี่ยทำไมผมซื้อไก่ไม่ได้เลยล่ะพี่ต้น
ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ก่อนครับถ้าเกิดว่าบ้านไม่มีอะไรครับ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว ไม่ไม่มันมีแล้วเนี่ยมีทุกอย่างแล้วเนี่ย
อันนี้ผม อ่าฝนตกพี่อุ้ม
ห้องน้ำว่ะห้องน้ำเออเข้าห้องน้ำ <laughs> เข้าห้องน้ำได้ด้วยว่ะต้น
เข้าได้ดิในมึงอยู่ไหนครับพี่อุ้มครับกูจะไปรับ
อยู่เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยในแผนที่มีหรือเปล่า
บ้านมึงอยู่ไหน
อุ้ยยังยังไม่ได้อันนี้เลยว่ะต้น ยัง
แล้วทำไมมันดูแผนที่แผนที่แผนที่บ้านเลย
ยังไม่ได้นอนเลย จะสิบโมงเช้าแล้ว
เอาไปนอนดิครับ
เออ
มันดูแผนที่ในเมืองได้อย่างเดียวเลยเว้ยมันดูแผนที่แถวบ้านเราไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ พี่อุ้มอยู่ไหนครับ
ถูกต้อง
บ้านมึงอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนอนก่อนบวกสี่สิบอยู่เนี่ยอยู่ตรงมันดูแผนที่ยังไงวะ
จะไปรอไปทำงาน เอาดูแผนที่ก็กดตรงแมปดีมันจะมีบอกอยู่ซ้ายมือเล่นแมปภาษาไทยไม่ใช่เหรอมันก็อ่านง่ายจะได้
อ๋อ อาชญากรอยู่ล่างสุดเลยว่ะต้น
มันไม่ไม่เห็นนะช่างมันเถอะ
อยู่ตรงแหลมตรงตัว วี น่ะถ้าเป็นตัว วี มันจะอยู่ล่างเลย
มันมัน mark ไม่ได้ไงช่างมันเถอะไม่รู้ว่ามัน mark ยังไงวะมัน mark ได้แต่สถานที่ไป
ฝนตกว่ะ
มันตกก็ขับรถมาครับพี่โอครับ
ปิดไฟอู้ดูดูดูทุกคน
มาสด้าสาม
โอ้ตรงนี้แมปใหญ่นะเนี่ยทุกคน พี่ต้นอยู่ไหนวะน้องๆอยากเจอพี่ต้นมากเลย
ทำงานสุจริตมันรวยช้าไปต้องไปเป็นโจรดีกว่า อะไรนะ
<laughs> น้องๆอยากเจอพี่ต้นมากเลย
น้องไหนอะ
น้อง ที่มาเม้นต์น่ะ
ไหนนั่นแหละอยากเจอขอให้ได้เจอนะ
เออนั่นแหละ
เราต้องเจอกันในเกมสักวัน เจอพี่อุ้มบ้างก็ได้นะพี่อุ้มเหงา
เออโคตรเหงาเลยอ่ะ
กินข้าวมาแป๊บเดียวหิวอีกแล้ว
ก็มัน เนี่ยชนคนเลย เนี่ยชนให้หมดอย่าให้เหลือ
เดี๋ยว เราต้องซื้อกรรไกรประจำตัวเราใหม่ดีวะ
ไฟไฟไหม้วะต้นน่ะ ไปดับเพลิงดีไหมวะ
โอ้เปลี่ยนอาชีพบ่อยเรื่อยๆเอาทีละอาชีพดิ
เดี๋ยวนะอันนี้ตำรวจแล้วร้านตัดผมเราอยู่ตรงไหนวะ
พาวเวอร์สิบเจ็ด
เฟอร์นิเจอร์อ๋อเจอแล้วร้านตัดผมนี่เลย
บาทห้าร้อย
บาร์เบอร์
กรรไกรอันนี้พันห้าแล้วไม่มีตังค์
รถพี่ต้นใช่ไหมเขียวๆเนี่ย
เออนั่นแหละรถผมครับแต่งไว้ตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ตอนแรกผมกด F ว่าจะลงรถมันมันลงไม่ได้เว้ย
กด spacebar
<laughs>
กดลงเลยจ้า
ตัดผม
มงกุฎ
พี่ต้นเคยเคยเคยตัดผมมาก่อนไหม
เคยครับตั้งแต่ปหกครับตัดผม
ใน map เนี้ยนะ ใน map เนี้ยนะ
ในชีวิตจริง
โอ้โหชีวิต
ไม่ไม่ล้อเล่นไม่ในแบบเนี้ยไม่เคยไม่เคยเป็นโจรกับตำรวจ
หูกระต่ายใบหน้าโอ้สีเขียวอันนี้มันอย่างกัดนาง
แล้วก็หมอ แล้วมึงถามกูมึงก็ถามเฉยๆแล้วก็เปลี่ยนเรื่องเลย
ฟังอยู่เออ เอาออกไปแล้วคนหายเลยวะ วี พี ตัดได้ไหม
ได้หมด
ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวลองตัดดู
เขาเป็นลูกค้า วี พี
ไม่ได้มันตัดตัดตัดได้ไหม
ทำไมกูตัดได้
ตัดอยู่ตัดอยู่ <laughs> โอ้โหนี่มันทรงผมอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ซื้อไกลใหม่
ไหนวะเฮ้ย
ไกลใหม่พันห้า
ทรง ทรงผมไม่ วี ไอ พี นะพี่ต้น
สวัสดีซัมบัน
ใจ หน้าต้องขาวอ่ะทำไงดีวะหน้ามันดำอ่ะต้น
ไม่รู้ถามคนดูดิ
หน้าต้องขาวด้วยนะเอาไงดีวะเนี่ย
อันนี้มีอะไร
ทุกคนหน้า <laughs> มันไม่ได้อะ
ก็ทำตามนั่นแหละมันเปลี่ยนไม่ได้
โอเค สมบูรณ์แบบร้อยเก้าสิบแปดเหรียญ
ซื้อ
thank you
ไหนวะซื้อซื้อ
ก็ อ่าพอดีว่าเขาบอกว่าให้ช่างตัดออกนิดเดียวแล้วจัดให้เลยตัดนิดเดียว
ไกล ให้เหลือนิดเดียว
โอ้โหอันนี้ทรงผมเรียบแปร่เลยนะเรียบแปร่เลยแล้วแว่นใส่มาเพื่ออะไรถ้าไม่อยากใส่ทำไมอยากใส่อ่ะ
เรื่องของเขาครับ ร้อยเจ็ดบาท
มงกุฎมาดิเอออย่างนี้โคตรเนี่ยตาลูกหัวใจโอ้โหโคตรหวานโคตรแหววอ่ะเก้าสิบเก้าอ่ะ thank you so much
แล้วหน้านี่ไปใส่ไหนวะ
ไม่รู้เลย <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน อันนี้
ร้อยหนึ่ง
เอ้ย โอ้โอ้รูปภาพเว้ย barber barber ที เก้า ที เก้า นะ
ซื้ออะไรได้อีกวะ
ซื้อ อันนี้ต้นไม้ แซมมี่ มี มีไอ้เครื่องนี้ด้วยวะ ไอ้ที่ฉีดน้ำผมเอามาฉีดไม่ได้นะ มีแต่น่องไก่ เฮ้ย ทุกคนผมกินน่องไก่ พี่ต้นกิน เอา กินน่องไก่ไหมครับ
กินเลยครับผมอิ่มแล้ว
ยังไม่อิ่มเลย
ตอนนี้กำลังงงหน้าตาอยู่เนี่ยมันต้องใส่หน้าอะไรวะ
มันหิวนะทุกคนนะ มันหิวอ่ะ
ประเด็นคือไม่รู้ว่ามันไปรับอะไรตรงไหน กินข้าวร้านอาหารอยู่แล้ว
ต้องเติม วี ไอ พี แล้วแบบนี้
จัดแล้วพี่อุ้ม
นี่ทำไมเราต้องกินด้วยวะ มัน มันเหมือนชีวิตจริงเกินไปหรือเปล่า <laughs>
คนสวมบทบาทเกมสวมบทบาทต้องสวมบทบาทดิ
เดี๋ยวผมไปเป็นนักดับเพลิงดีกว่านะทุกคน ถ้าใครอยากมันนะ เอ้ยไม่ได้ดิ นัก นักดับเพลิง เราเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า <laughs>
ต้องใส่ตัดอันเดียวน่าจะง่ายกว่าห้าสิบบาทใส่สองอันมันได้ร้อยเดียวตัดทีละอันห้าสิบบาทไปเลยร้อยหนึ่งก็เอา
เอ้ยลืมลืมเนี่ยผมตัด วี ไอ พี นี่ ผมชอบอะไรชมทรงผมอันนี้ทรงผมปลาหมึกด้วยเนี่ย โคตรง่ายอ่ะทุกคนโคตรง่ายโคตรมหากาพย์ง่ายเนี่ยได้แป๊บเดียวร้อยเก้าสิบแปดเหรียญ
มาแล้วลูกค้า วี พี ลูกค้า วี พี ต้องจัดเต็มงี้
ตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองหมื่น สองจุดแปด เค แผนที่เท่าไหร่ร้านค้าเอ้ยเดี๋ยวเราดูร้านค้าซื้ออะไรได้บ้างมีปืนนะ
อู้ลูกค้า วี พี ได้สองร้อย
มีปืนให้เล่นหรือเปล่าวะ โอ้โหทุกคนมันมันต้องเติม Robux อะ ไม่ได้นะเสื้อผ้าเดี๋ยวดูเสื้อผ้าก่อนเอาเอาหมวกออกเอาหมวกออกเออ
ร้อยเจ็ดบาท มาแล้วลูกค้า วี พี
แบบนี้เลยดีนะ มีหมวกฟางด้วยว่ะ ผมอยากแต่งตัวเป็นจอมยุทธมากเลยทำไงวะทำไม่ได้เนาะ <laughs> นี่เนี่ยถ้าเราตัดคนในถนนไม่ได้โอ้โหบทจะมืดมันมืดเลยเว้ยพระอาทิตย์ตกอย่างรวดเร็วอ่ะ
กี่นาที
พี่ต้นครับถ้าเราจะซื้อ
รอลูกค้าวี พี
ถ้าเราจะไปร้านเฟอร์นิเจอร์นี่มันซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้ใช่ไหม
เออซื้อได้ดิไปดูดิไปดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าทุกคนอยากรู้เหมือนกันเอ้ยฝนตก
หน้าอะไร
โรงแรมเฮ้ยมีโรงแรมด้วยเข้าได้ได้ไหม อันนี้อะไรเฟอร์นิเจอร์ขายเครื่องซักผ้าอย่างนั้นเหรอ
ให้ลูกค้า วี พี
เตียงวะผมจะซื้อเตียงเตียงคลาสสิกเตียงไม้เตียงนี้ดีกว่าโอ้โหแพงชิบหายเลยทุกคนผมมีเงินไหมเนี่ย แล้วถ้าเราซื้อมันจะไปอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านไปจัดระเบียบเอามั้งจำไม่ได้มั้ง
ซื้อปุ๊บมันจะ
อยู่บ้านเราแหละ
มันจะไปอยู่บ้านเลยใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้เล่นมาสามปีแล้วลืมละ
เออน่าจะใช่วะกระเป๋า
มันบอกยังไงก็ลองทำตามมันแหละ
ไม่มีกระเป๋าให้กดก็น่าจะใช่แหละเฮ้ยนี่มันเพลงอะไร อ๋อพี่ต้นไม่อันนั้นไม่ใช่บ้านผมว่ะ <laughs> ดูผิดดูผิดเออดูผิดว่ะ
ไม่รู้ดิครับมันต้องมีบ้าน
เฮ้ยมีโน้ตบุ๊กด้วยว่ะ
ไปอยู่บ้านคนอื่นมั่วแล้ว
มีการ์ดจอขายไหมเนี่ยอยากได้การ์ดจอ เงินผมนิดเดียวเองห้องน้ำ นาฬิกาผ้าขนหนูมีอะไรให้เลือกอีกมากมายผ้าม่านด้วยจริงๆไม่ไม่ต้องก็ได้นะ โคมฟงโคมไฟกลับบ้านก่อนนี่คือบ้านของ จี สี่ ห้า นะตอนนี้ผมอยู่ที่ มันไม่ขึ้นในแมปอ่ะ
เออมันไม่ขึ้น
เออแสดงว่าบ้านนี้คือมันอยู่นอกนอกแมป
บ้านเถื่อน
<laughs> ไม่เห็นมีเลยเออกด E กด E โคมไฟเปิดไฟก่อนนะทุกคนร้านค้าอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ พี อาร์ เครื่องมือเฮ้ย มีมีดด้วยวะมีดเอามาทำไมอ่ะได้ไหมใช้ได้ไหมไม่ได้อ่ะเออเอ้าใช้ได้เหรอใช้ได้เลยโอเคถ้ามันได้นะ ที่ตอนนี้ผมอยู่
เมื่อไหร่พี่อุ้มจะกลับมาทำงาน
กำลังจะไปเนี่ยผมกำลังรีวิวนอกเรื่องอยู่เนี่ย
เปลี่ยนกะจะกลับไปนอน
ฮะเป็นกะ
จะกลับไปนอนไงตอนนี้ง่วงแล้วนอนในเกมนะ
กำลังไปครับกำลังไปผมกำลังจะชนคน
ลูกค้าเต็มร้านแล้วครับลูกค้าเต็มร้าน
อุ้ยชนคนไม่ได้วะตำรวจเอ้ยมารับแล้วมารับแล้วเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดอ๋อขึ้นมาแล้วโอเคอ้าว ตายละเอาไง รถก็รถเราด้วยนะประเด็นรถเราแต่ขึ้นเขาเข้าไม่ได้ขึ้นขี่ไม่ได้เอาใหม่ เออ นี
หิวแล้ว
่ ตำรวจตำรวจโอ้ยขอโทษช่างตัดผม
นี่ไงรถขายเนี่ยขายกินได้ป่าวไม่อะไรกินนะ
ขายไอติมอ่ะ
ทาโก้เออ
พี่ต้นผมมีมีดวะดูเนี่ย
อันละสิบห้าบาท
ผมมีมีด
เอาอุ้มทำอะไรครับเอามาทำอะไรอย่ามาฟันกันเลยครับ
ตายเลย
กลับไปนอนแล้วว้าวกลับบ้านได้เลยนี่ว้าวกลับบ้าน
เดี๋ยวผมจะ ไปฟันลูกค้าดีกว่าลองแทงดูนะครับนี่
โคตรโหด
ไม่ได้วะทุกคนอย่าหาทำนะครับร้านตัดผมยิ่งยิ่งไปโกนหนวดนี่ยิ่งยิ่งยิ่งน่ากลัวเลยฮะ
เรียบร้อย
ไปไม่โกนเฮ้ยมีฮูลาฮุปด้วยวะเออเนี่ยเนี่ย เล่นได้นะประเด็น นี่ นี่เครื่องเป่าผม
นอนอิ่มแล้วตื่นมากินต่อ
เดี๋ยวเราเป่าผมลองเป่าผมดูก่อนฮันนาสีแดงชื่ออะไรชื่อสีแดงโอ้โหชื่ออย่างมงคล มงคลนี่เปียก
แมปแมปร้านตัดผม
ฉันต้องการสิ่งนี้ ฉันต้องการสิ่งนี้เหรอ
งานทำการต่อฟ้าสว่างฝนไม่ตก
พี่ต้นรู้ไหมว่าช่างตัดผมวันหนึ่งได้เงินเยอะมาก
อืม รู้ละรู้อยู่ได้อะไรอ่ะไม่รู้อะ
ได้ประมาณถ้าคนเยอะนะ คนละสมมติว่าคนละร้อยยี่สิบ ใช่ไหมสิบคนพันพันสองอ่ะ
อืม อืมโคตรเยอะเลยแต่ค่าน้ำค่าไฟค่ากินเราอีกเออต้นทุนเราอีกหักหักกัน
เราที่จริงต้นทุนไม่ไม่เยอะหรอกไม่เยอะเท่า
แล้วไม่เคยเปิดร้านแต่ผมมันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือเปล่า
เท่าคนอื่น
ค่าไฟเงี้ยเปิดแอร์เงี้ยร้านตัดผมไหนที่มีแอร์
โอ้สมบูรณ์แบบเลยอ้าวพี่ต้นกลับมาแล้วเหรอครับ
ทำไมนอนอิ่มแล้วฮะ
อยากลอง ตัดดูอ่ะมันตัดไม่ได้ ข้อเสียของช่าง
ตัดคนเดียวกันทำไมเรา
<laughs> เฮ้ยมีคนเดินมาว่ะเดี๋ยวขอคนนี้หน่อยนะเราจะทำทรงผมให้ไม่ตามต้องการเลยเอาแบบโล้นๆไปเลยนะนี่
มันจะได้ไงพี่อุ้ม
นี่เสร็จสิ้นไปเลยสิบเก้าบายต้นมันนะ <laughs> เขาบอกบาย
บายอะไร
<laughs> ลองทำทรงผมไม่เหมือนที่เขาสั่งดูดิ
บายอะไร มันได้เงินไหม
ได้แต่มันได้น้อยเนี่ยเนี่ย
ไม่ผมต้องการเยอะๆผมจะอัปเกรดดูนะ
เนี่ย ศูนย์ดาวอ่ะบายก็บอกแน่ไปละบายเขาบอก
ไม่มาร้านนี้แล้วครับบอก
<laughs> ก็หน้าคุณมันเป็นแบบเนี้ยเออใหญ่อืมเขาบอกอืม
เรียบร้อยลูกค้าไม่มาแล้วลูกค้าหายหมดแล้ว
เราจะทำให้ลูกค้า หายหมดนะครับทุกคนเนี่ยได้ทีละเก้าเหรียญนะทุกคน ได้น้อยชิบหายนี่ทรงผมหรือ
ทำไมลูกค้าต้องกินน้ำปั่นเยอะ
ทรงผมแบบสาหร่ายอ่ะพอดีลูกค้ามันเยอะเราต้องรีบตัดไงเออนี่คือคำพูด
ผมควรรีบครับพี่อุ้มครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็รีบยังไงครับ
นั่นแหละ
ลูกค้ามาเต็มเลยครับ
ใช่ใช่เนี่ยนี่เอาทรงผมบล็อกเดียวกันไปเลยเชื่อ
ขี้เกียจตัดปะเนี่ย
ขอโทษนะ เอมี่อ่ะเอมี่เอาทรงผมอะไรดีวะเราจัดให้เลยเราเป็นช่างมืออาชีพอยู่แล้วเอมี่ต้องการแบบนี้นะเออทรงผมนี่ทรงผมดีนะเนี่ย
ทำไมใส่แมส ทำไมเขาต้องมาใส่แมส ร้านตัดผมแถมแมส
ลืมตาข้างเดียวนี่โอ้ได้เก้าสิบเก้าสมบูรณ์แบบมากแจ๋วเลยดูดูดูพี่ต้นตัดครับดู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 ครับมารู้จะตัดคนไหนดีนะช่างมีอยู่สองคนแล้วประเด็นคือร้านโคตรใหญ่อะ
เอาฝนตกอีก เอาคุณตัดไม่ เออร้านโคตรโคตรเยอะเลย
<laughs> ดูดูเออ
ลูกค้าโคตรเยอะ
ใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะชวนพี่ต้นไป
อันนี้มันหน้าอะไรวะ
เล่นไปเล่น นักดับเพลิง อี พี หน้านะครับผมนะ
เหรอครับ
ใช่ เป็นไงครับวันนี้ตัดผมเป็นช่างตัดผมดีไหมครับดีรู้สึกยังไง
โคตรตาลายเลยบอกเลยลูกค้าใส่แมสเอาน้ำปั่นเอาเป็นตาดำ
เออเขาจะเอาน้ำปั่นทำไมวะประเด็น
เขาว่าเป็นดีไซเนอร์ เป็นดีไซเนอร์แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออุปกรณ์ตัดผมพี่ต้นเนี่ยดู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 นี่ดูนี่
มึงไปตัดมึงไปตัดหัวลูกค้าเลย
ตัดระดับนี้ต้องตัดเปลี่ยนหัวอย่างเดียว
<chuckles>
<laughs>
จะเป็นพ่อค้าเขียงหมูมากกว่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาพี่ต้นพูดว่าอะไรนะ
ลูกค้าไม่พึงพอใจ อะไรเราไม่มีเราปิดคลิปไปเลยลูกค้าไม่พึงพอใจร้านเราละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย